สำหรับใครที่สนใจซื้อขายที่ดินจริงๆกรุณานะครับ ขอร้องติดต่อมาทางเบอร์ตรงของผมนะครับ 0813441600 สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการอู๋ดู
ผี
ไม่ใช่อู๋ดูที่
โอเควันนี้เรามาที่
จังหวัดที่ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพ
กะหรี่ดัง
กะหรี่ปั๊บ
อ๋อ
<laughs> สระบุรีนั่นเอง อำเภอมวกเหล็กนะฮะ
เราแวะมาซื้อกะหรี่ปั๊บแล้วกลับกรุงเทพ
ซื้อกะหรี่ปั๊บไกลมากเลยนะไม่ใช่
เฮ้ยหรือว่าทูมูฟเป็นสปอนเซอร์เราอ่ะ
ใช่เหรอเฮ้ย ไม่น่าเกี่ยว
กูปาดเฉยๆวันนี้นะฮะเราพามาดูที่ดิน
85 ไร่ 85 ไร่
อยู่ในอำเภอเมืองมวกเหล็ก
ใช่อยู่ในอำเภอมวกเหล็กเลย
มวกเหล็กไม่ใช่เมืองนะ
ไม่ใช่เมืองอยู่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
คือเจ้าของที่ดินเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทเกี่ยวกับ การก่อสร้างแล้วเขาแนะนำมาว่ามีที่ดินอยู่หลายหลายแปลงเคสนี้ต้องบอกว่าเหมาะกับผู้ประกอบการที่แบบอยากจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์
สร้างโรงเรียน
อพาร์ตเมนต์
สร้างหมู่บ้านต่างๆนานาไป
แล้วเดินทางยังไงเนี่ย
เราก็มาทางเส้นสระบุรีปกติเลยถนนหมายเลข 1พอถึงสระบุรีแล้วก็โค้งเข้ามาเลี้ยวโค้งเข้ามาตามปกติเข้าถนนมิตรภาพถนนหมายเลข 2จากนั้นนะฮะก็เลี้ยวเข้ามาที่ถนนหมายเลข2224นะ
ใบหวยไหมเนี่ย
ฮะ
ใบหวยไหมเนี่ย
ใบหวยใบหวยใบหวยหรือถ้าใครแบบมาไม่ถูกจริงก็ search คำว่าแยกต้นแขกก็จะถึงเลยเพราะว่าที่ดินนี้สวยมากอยู่ติดกับแยกเลย85 ไร่
ดูวิวเขาดิ
สุดยอดนะ
อันนี้คือใกล้ใกล้ที่ดินแล้วใช่ป่ะ
อันนี้ใกล้ที่ดินแล้วอีก5 โลดูความเป็นธรรมชาติครับโอ้โห
เนี่ยดู
แล้วเรื่องของเรื่องคือรู้ป่ะนี่เขาเรียกว่านะทางด่วนไอ้บางปะอินโคราชตัดผ่าน
ทางด่วนทางด่วน ตัดผ่านแล้วเหรอ
เนี่ยกำลังตัดผ่านอีก2 ปีเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่เนี่ยเห็นปะตรงนั้นอะตัดแล้วผ่านไปเลยเห็นปะ
<laughs> อันนี้คือ
ไปไม่ได้ต่อ
อ๋อรถจะดำขึ้นไปเหรอ
คือเขาตัดแล้วพอละผ่าน
อ๋อไม่เอาตรงนี้
เนี่ยตัดผ่านไปตรงนู้นเลยเห็นปะ
จะสร้างทำไมเนี่ย
เห็นปะ
<laughs> โอเค
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วพี่ถึงแล้ว พื้นที่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอะฮะ คือตรงนี้มันจะแคบหน่อยแต่ตรงนั้นมันจะกว้างกว้างมากเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงนู่นเลย ไปถึงตรงแยกเลย
แค่หัวเท่านั้น
แค่หัวเท่านั้น
ที่เป็นคางหมูที่เป็นยื่นออกมาถูกไหม
ใช่พี่ จะถึงตรงนี้นี่ ตรงนี้เลย ประมาณนี้ เรานัดคุณตุ้ยไว้
นัดคุณตุ้ย
ใช่คุณตุ้ยนะเป็นทีมงานของ คุณเกรียงไกร
คุณเกรียงไกรก็คือเจ้าของที่ดิน
เจ้าของที่ดินเดี๋ยวเรารอคุณตุ้ยแป๊บนึง
อ๋อเดี๋ยวคุณตุ้ยกำลังมา
ใช่ครับ
เรามาดูด้านข้างกันว่า จะ ไกลขนาดไหนใหญ่ยาวขนาดไหนนะ ออกลองดูจับไมค์รถดิ
เดี๋ยวจับวัดไมค์เลย โอเคนะลองวัดไมค์ดูนะ
ครับไป
เข้ามาแล้วประมาณ50เมตรนะ
ประมาณ50เมตรแล้วบวกไป 50เมตรใช่ไหม
50 เมตร ได้เดี๋ยวเราบวกอีก50เมตร700 เมตรนะ
700 เมตร
700 เมตรนะ
บวกตะกี้50 750 เมตร
750 เมตร
อันนี้ไปได้ไหม
ไม่แน่ใจลองไปดูไหม
ระยะ
อันนี้เราวนไปตรงนู้น
เดี๋ยวเราค่อยพาไปดูโรงเรียน
นานาชาติ
นานาชาตินะฮะนี่อยู่ตรงข้ามไร่สินทวีเลยนะมีเซเว่นน่ะติดเซเว่นน่ะ
ติดเซเว่นด้วย
ติดเซเว่นน่ะ ซึ่งเซเว่นก็ ไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนเรา ไม่ใช่
<laughs> ดูแปลกตาไหม
ทำไมมึงต้องแต่งตัวขนาดนี้
มาที่ดินระดับนี้แต่งธรรมดาไม่ได้ครับบอกเลยว่าที่ดินระดับ85ไร่จะแต่งตัวธรรมดาไม่ได้เด็ดขาด
อ๋อ เราต้องเป็นนักธุรกิจ
ใช่นี่สูตรที่เช่ามาเนี่ย
วันนี้เราก็มาอยู่ที่ป้ายทำบุญนะฮะ พระป่ามหากุศลนะฮะโดยมี คณะกรรมการนะครับคุณพัชรีนะฮะคุณปฏิมานะฮะนายจิรเดชนะฮะคุณสวัสดิ์นะฮะแล้วก็ คุณออกซี่ <laughs> ตึกแถวนี้นะเว้ย
ครับ
คนน่ะหาไม่ค่อยเจอเลย
คนหาไม่เจอแล้วใครหาเจอ
ครู
ได้ยังไงครูเป็นวิชาชีพสอนเด็ก
<laughs> นี่ไงสามคูหา
เฮ้ยตึกสามคูหา
เจอแล้วสามคูหา
สามคูหาครูหาเจอทหารหาไม่เจอตำรวจหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
แม่ขณะที่รอคุณตุ้ยอยู่ เราก็ได้มาสำรวจเนี่ยดูพื้นที่โหหุบเขานู่นนี่นั่น
ซึ่งที่ได้ข้อมูลมานะฮะก็คือตรงเนี้ยเป็นที่ โล่งเป็นที่โล่งนะฮะที่ไม่ได้ใช้งานจะมีตรงนี้เขาเปิดน่าจะให้เช่าเป็นตลาดนัดอยู่นะฮะตรงนี้สังเกตเสาไฟนะเห็นไหม
ใช่ครับ อันนี้คุณตุ้ยมาแล้ว
สวัสดีครับ
คุณตุ้ยสวัสดีครับ
คุณตุ้ยบอกว่ายาวประมาณ70 เมตร
ใช่ จะติดถนนสองฝั่ง
ติดตั้งแต่ตรงนี้เลยไม่ตั้งแต่
ใช่ฮะ
ต้นไม้เนี่ยฮะ
ตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ
ครับ
ก็ไปถึงสี่แยกเลย
สี่แยกตรงเสาไฟฟ้านู่น
ใช่
70 เมตรนะฮะ
นะครับ แล้วก็ที่อีกฝั่งหนึ่งก็จะติดถนนอีกฝั่งหนึ่งประมาณ230 เมตรนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ยาวลึกเข้าไป ข้างหลังก็เป็นวิวภูเขาครับ
วิวเขา
รอบๆนี่ก็จะมีแบบอาคารพาณิชย์สร้างกันแล้วนะฮะ
ครับ
มีมินิบิ๊กซีมีเซเว่นใหญ่มีตลาดนัด
ตรงนี้ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างฮะ
เข้าไปนี่ก็เป็นน้ำตกครับ
ไปทางนี้อะฮะ
ตกเจ็ดสาวน้อยครับ
เจ็ดสาวน้อยทางนี้
ใช่ทางนี้ครับ
อบตก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
อบตโรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนอนุบาล มีโรงเรียน ทหารอากาศนี่นะครับ
คือมาอยู่แถวนี้ครบเลยอะชีวิตอันนี้คือพื้นที่ของ
อันนี้เป็นที่ดินของ
เราหมดเลย พื้นที่ที่จะขายหมดเลย
ที่ 85ไร่แล้ว
อันนี้รวมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ตรงนี้จะติดถนนเลยเนี่ย
ติดแยกต้นแค
สี่แยกต้นแคเลย
สี่แยกต้นแคนะครับ
แยกต้นแคนี่ใกล้ๆกันก็จะมีตลาด100 เมตรเนี่ยข้ามไปเนี่ยก็จะเป็นตลาดนัดขนาดใหญ่เลย
อ๋อ
ที่ดินนี่ถึงนู่นเลยไหมฮะลง
ใช่โดย
สีขาวนู่นเลยไหมฮะ
ประมาณนั้นแหละ
เมื่อกี้ผมลองไล่ไปแล้วอยู่ที่ประมาณเกือบ700 เมตรนะ
ใช่เราลึกเข้าไปเลย
ลึก เข้าไปเลยนะ
ครับผม
ถ้าให้คุณตุ้ยลองแนะนำว่าเอ๊ะซื้อไปทำอะไรดีต้อง85 ไร่
เออ
ทางเลือกเยอะแยะเลยนะ
เราทำได้หลาย option เลยพัฒนาเป็น mixed use ก็ได้เช่นด้านหน้าที่ติดถนนเนี่ยประมาณ300 เมตรเนี่ยนะครับสองฝั่งเนี่ยทำเป็นอาคารพาณิชย์ครับ
แบบนี้
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับ เป็น3ชั้น4ชั้นอย่างเงี้ยนะได้เลยแล้วก็ที่ดินส่วนข้างหลังเนี่ยก็ทำเป็นหมู่บ้านก็ได้หมู่บ้านจัดสรรก็ได้
ที่โล่งๆแบบนี้เห็นวิวเขาแบบนี้ ทำอะไรดีวะ
แบบนี้นะทำ community mall ดีกว่าแบบฉบับของผมดู
เฮ้ย
เป็นไงสุดยอด
นี่มันคอมพิวเตอร์มอ
เฮ้ยเปลี่ยนใหม่ community mall
อ๋อโอเค ด้านหน้าอาจจะเป็นที่จอดรถ
ครับตรงนี้เป็นที่จอดรถหน่อย
เป็นร้านอาหารโอ้โห
มีร้านอาหารตรงนี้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 
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวแล้วก็ถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ที่โล่งๆอย่างนี้เห็นข้างหลังเป็นวิวเขาแบบนี้
ครับ
รีสอร์ทสิครับจะรออะไรรีสอร์ทแบบนี้โป๊ะข้างหลังจะทำอะไรรู้ป่ะ อ่างอาบน้ำไง โซนวิวเขาแบบนี้
ซูมเข้าไป
โอ้โหไงเห็นสาวอาบน้ำป่ะ
สุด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 
<laughs> นะฮะ
นะ
อีกอย่างหนึ่งมันเป็นแนวทางได้นะหมู่บ้านจัดสรร
ว่าจะสัน
มึงมีแบบไหม
มีอยู่แล้ว
ขอดูหน่อย
ป้อมยามเอาป้อมยามก่อนเลย
ป้อมยามตรงไหนตรงนี้
ตรงนี้โป๊ะ
ขอยามตะเบ๊ะเลยนะเป๊ะ
สวัสดีครับ ทางเข้าหมู่บ้านนี้หมู่บ้านอยู่ตรงนู้น โป๊ะ
อ๋อ
เป็นไง
ไม่ชอบหลังคาไปเปลี่ยนได้ปะ
เปลี่ยนหลังคาเหรอ
เปลี่ยนหลังคา
เอาเปลี่ยนหลังคาได้เปลี่ยนหลังคา
ดูไม่หรู
เปลี่ยนหลังคาหน่อย
เจโจ้เนี่ย
หรูขึ้นนะ
ดูดีขึ้น
โอเค
ถ้าคนซื้อไปอ่ะอาจจะซอยเป็นหลายพื้นที่หน่อย
ครับครับ
เช่นด้านหน้าเนี่ยอาจจะเป็น community mall
ครับ
นะฮะด้านในอาจจะเป็นรีสอร์ทก็ได้
หรือว่าจะทำเป็นบ้านผู้สูงอายุก็ได้
พื้นที่เนี่ยจะเป็นพื้นที่เปล่าว่างเปล่าไม่ได้ทำอะไรบริเวณรอบข้างนี่ก็จะมีแบบพวกหินก็เรียกหินคลุก
หินคลุกไว้แล้ว
หินคลุกเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณตุ้ยผมถามอีกนิดนึงไอ
การสวน
อาคารพาณิชย์เนี่ยที่บริษัทคุณตุ้ยทำแล้วขายไปเนี่ยใช้เวลานานมากกว่าจะขายหมด
ไม่นานครับตอนนั้นแป๊บเดียวก็หมดแล้วแล้วก็โอน
แป๊บเดียวหมดมาถึงเรื่องราคาดีกว่า
ครับ
ครับ
ต้องบอกว่าถ้ามาจากรายการอู๋ดูที่
อืม
ราคาพิเศษแน่นอน นะฮะ
แน่นอน
ครับ
85 ไร่
ก็
ตกเป็นไร่ละ
ไร่ละ5 ล้านครับ
5 ล้านบาท
ใช่ครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
85ไร่แต่ว่าถ้าไร่ละ5 ล้าน425
ครับ
425 ล้านนะฮะ
ครับ
ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะฮะอู๋ดูที่ หลังไมค์คุณตุ้ยได้ไหม
ได้เลยครับรับคุยทุกเงื่อนไขเลยครับ
คุยทุกเงื่อนไขนะฮะซอยเป็น
จะซอย
7 ตารางวา
7ก็ได้เหรอไม่ได้นะ <laughs> คุณเดี๋ยว
เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของราคาพิเศษสุดเลยแล้วกัน
โอเค
เออ
ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับอู๋ดูที่นะครับ inbox เข้ามาหรือว่าโทรนะครับ 0813441600 นะครับตุ้ย หลังจากการขายแล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าแบบเอ๊ะ เราอยากปรึกษาเรื่องการทำอสังหาริมทรัพย์หรือทำอาคารพาณิชย์ต่างๆนานาสามารถปรึกษาได้ไหม
ครับ ก็ ยินดีนะครับเพราะที่บริษัทก็มีการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วนะครับให้คำปรึกษาจน สำเร็จเลยนะครับ
ไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปปุ๊บเคว้งไม่เป็นไรฮะ
เคว้งคว้างไม่ต้องกลัว
คือก็การันตีแล้วว่ามันสร้างได้แน่นอนยังไงวันนี้ขอบคุณคุณตุ้ยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ เราลองดูเส้นทางนะฮะ
ครับ
โรงเรียนนานาชาติออสเตรเลีย
โรงเรียนนานาชาติอยู่ในหมู่บ้านออสเตรเลีย
อ๋ออยู่ในหมู่บ้านออสเตรเลีย
ใช่
ก็คือเราเลยหมู่บ้านเลยบ้านออสเตรเลียนะฮะไปนิดนึงไปโรงเรียนละเพื่อ
ครับ ไปโรงเรียนนานาชาติ
ใครเนี่ยอยากทำคฤหาสน์บนพื้นที่85ไร่ แล้วส่งลูกมาเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ
speak อังกฤษได้เลยดูอย่างโกโร่เป็นหลักสีเหลืองโยสีเหลือง
ก็ โชว์
Yellow
มะม่วง
Mango
ไอ้ดึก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 อ่ะไอ้แช่เย็นอ่ะ
ดีโด
เฮ้ยปีโป้ไอ้สัตว์
อ๋อคือมันคือมหาวิทยาลัย นานาชาติเอเชียแปซิฟิกนะฮะ
ครับ
ซึ่งไม่ใช่โรงเรียนนานาชาติแบบเด็กๆเป็นมหาลัย
อ๋อเป็นมหาวิทยาลัย
นะ เขตโรงเรียนแล้วเห็นไหม
โอเคเดี๋ยวลดความเร็วก่อนลดความเร็ว
รถ ไม่เขาบอกว่ารถต้องความเร็วเท่านั้นถึงเข้าได้
อ๋อรถที่มีความเร็วเท่านั้นถึงเข้าได้เอาไม่บอก
ใช่
เย้
ดูมหาลัยเขาดิเนี่ย
มหาลัยอยู่บนเขาอะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ